สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษประโยคบอกความรู้สึกนะครับ Talking about your feelings. Talking about your feelings แล้วก็จะมีประโยคทักทายการถามการตอบนะครับ แล้วก็คุยเรื่องสุขภาพทั่วไป EP ที่ 10 แล้ว เป็นประโยคทักทายทั่วไปนะครับ ที่มักเจอบ่อยใช้บ่อยนะครับในชีวิตประจำวัน เราจะได้ฝึกแล้วก็นำประโยคเหล่านี้ไปฝึกพูดได้เลย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ How are you feeling? How are you feeling? How are you feeling? เป็นยังไงบ้างครับ Are you okay? Are you okay? Are you okay? คุณยังสบายดีอยู่ไหมครับ ก็คือคุณโอเคไหม โอเคหรือเปล่านะครับ Is everything alright? Is everything alright? Is everything alright? ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม What's wrong? What's wrong? มีปัญหาอะไรหรือเปล่า What's the matter? What's the matter? What's the matter? เกิดอะไรขึ้น How do you feel? How do you feel? How do you feel? คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ I am fine. I am fine. I am fine. ฉันรู้สึกดี What is wrong with you? What is wrong with you? What is wrong with you? คุณเป็นอะไรหรอครับ I'm in a bad mood. I'm in a bad mood. I'm in a bad mood. ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดี เมื่อกี้เป็นประโยคคำถาม และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการตอบนะครับ Are you alright? Are you alright? Are you alright? คุณโอเคไหม No, I am a little bit upset. No, I am a little bit upset. No, I am a little bit upset. ไม่ ฉันอารมณ์ไม่ดีนิดหน่อย I am happy. I am happy หรือ I'm happy. I'm happy ก็ได้นะครับ ฉันมีความสุข I'm pretty good. I'm pretty good. I'm pretty good. ฉันค่อนข้างสบายดี หรือว่า so far so good. So far so good. So far so good. เท่าที่ผ่านมาก็ดีนะ I'm feeling down. I'm feeling down. I'm feeling down. ฉันรู้สึกเศร้า หดหู่นะครับ ก็คือรู้สึก down รู้สึกหดหู่นั่นเองนะครับ feeling down. I'm feeling sick. I'm feeling sick. I'm feeling sick. ฉันรู้สึกไม่สบาย What's the matter? เกิดอะไรขึ้น It's been a tough day. It's been a tough day. It's been a tough day. เหนื่อยจังวันนี้ How are you? How are you? คุณเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือคุณเป็นอย่างไรบ้าง How are you feeling? How are you feeling? How are you feeling? คุณรู้สึกอย่างไร How's it going? How's it going? เป็นอย่างไรบ้าง I'm very happy. I'm very happy. I'm very happy. ฉันมีความสุขที่สุด I'm very happy right now. I'm very happy right now. I'm very happy right now. ฉันมีความสุขที่สุดเลยตอนนี้ If feeling good, say. If feeling good, say. ถ้ารู้สึกดีก็สามารถพูดว่า I'm good. I'm good. I'm good. ฉันสบายดี I'm great. I'm great. ฉันสบายดี Not too bad. Not too bad. Not too bad. ก็ไม่เลวนะ ถ้าเราสบายดีรู้สึกดีนะครับ ก็สามารถที่จะพูดประโยคนี้ได้เลย หรือ I'm fine. I'm fine. I'm fine. ฉันสบายดี I feel sick. I feel sick. I feel sick. ฉันรู้สึกป่วย ก็คือรู้สึกไม่สบายป่วยนั่นเองนะครับ Not so good. Not so good. Not so good. ไม่ดีเลย Not very well. Not very well. Not very well. ไม่ดีเลย ก็คือรู้สึกไม่ดีไม่ดีเลยนะครับ I'm sick. I'm sick. ฉันป่วย I don't feel well. I don't feel well. I don't feel well. ฉันรู้สึกไม่ดี คือรู้สึกไม่สบาย รู้สึกไม่ดีนั่นเองนะครับ ถ้าเรารู้สึกเบื่อนะครับ ก็สามารถพูดประโยคนี้ได้เลย I'm bored. I'm bored. ฉันรู้สึกเบื่อ I'm disappointed. I'm disappointed. I'm disappointed. ฉันผิดหวัง รู้สึกผิดหวังนะครับ I'm tired. I'm tired. I'm tired. ฉันเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยนะครับ เหนื่อยภาษาอังกฤษคือ tired. Tired นะครับ ไม่ try นะครับ เพราะว่ามันจะแปลอีกอย่างหนึ่งนะครับ I'm sleepy. I'm sleepy. I'm sleepy. ฉันง่วง I'm exhausted. I'm exhausted. ฉันเหนื่อย ประโยคนี้ก็แปลว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ฉันเหนื่อย รู้สึกเหนื่อย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกพูดภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ ประโยคบอกความรู้สึก talking about your feelings นะครับ และก็จะเป็นประโยคการทักทายนะครับ คุยเรื่องสุขภาพทั่วไป เป็นประโยคที่เจอบ่อยอย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญเราต้องฝึกบ่อยๆด้วยนะครับ จะได้จำได้ แล้วก็นำประโยคเหล่านี้ไปฝึกพูดได้เลย ถ้าจำไม่ได้ต้องฝึกหลายๆรอบนะครับ เราจะได้จำได้โอเค ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียว เอาไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ